This is Off-Road Trophy.
สนับสนุนโดย ผ้าเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บูธ BMW ค่ะ แล้วก็อยู่กับพี่จิมมี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องมิสไซครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พี่จิมมี่ก็จะมาบอกว่าตัวไฮไลท์ของเขาค่ะ ก็คือรุ่นนี้เลยใช่ไหมคะ
ตัว ใช่ครับใช่ครับรุ่นนี้คือไฮไลท์ของงาน
รุ่นอะไรคะ
Motor Expo ในปีนี้เลยนะของ BMW นะครับเขาเรียกว่ารุ่น BMW iX พิเศษยังไงคือคันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ 1 การชาร์จเนี่ยมันวิ่งได้ถึง 630 กิโล
โอ้โห
ก็เรียกได้ว่าชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยมันวิ่งได้ไกล
ข้ามจังหวัด
ข้ามจังหวัดกันได้สบายๆเลยนะครับ
ได้เลย
อันนี้คือตาม WLTP นะครับ ถ้าใช้งานจริงอย่างเช่นต้องเปิดแอร์ มีผู้โดยสารนั่งอาจจะได้ประมาณ
ค่ะ
600 หรือ 500 ปลายๆ
อืมก็ลดลงมานิดหน่อย
นะครับขึ้นกับการใช้งานด้วยใช่ลดมานิดหน่อยครับ แต่เรียกได้ว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบายละ นะครับ ไม่ต้องติดเรื่องของระยะทางการใช้งานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มิสไซทราบไหมครับ มันพิเศษยังไงอีก
ว่า ยังไงอีกคะ
ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่เราเรียกได้ว่าระบบของเหลวสำหรับผู้ที่ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรมาก เพียงแค่คุณเติมน้ำฉีดกระจกแค่นั้นเอง แล้วฉีดตรงไหนทราบไหมครับ
อ๋อ
ตอนนี้ที่เห็นนะครับ ฝากระโปรงเปิดไม่ได้นะครับ โดยบุคคลทั่วไป
ค่ะ
ต้องให้ช่างเทคนิคเปิด
อือฮึ
เพราะว่าข้างในจะมีแต่ระบบรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นจะเติมน้ำยาฉีดกระจกเนี่ยเพียงแค่กดปุ่มตรงโลโก้ด้านหน้าสีฟ้าขาวของ
อืม ค่ะ
BMW นะครับ กดปุ๊บก็จะมี
pop up ขึ้นมา
โลโก้เปิดขึ้นมา pop up ขึ้นมาแล้วก็ใส่น้ำเปล่าใช่ฮะเป็นเหมือนน้ำยาฉีดกระจกทั่วไป
น้ำลงไป
เพราะว่าเรียกได้ว่าการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยมันง่ายมากขึ้นเพราะมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
อ๋อ ไฟฟ้า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรียกว่ายนตกรรมแห่งการเปลี่ยนยุค เราถึงใช้คำว่า a new electric era
อืม
นะครับเพราะเป็นการเปลี่ยนยุคไปสู่พลังงานรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง 100% อย่างเต็มสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ด้วยสัมภาระถ้าดูอย่างรถเนี่ยใส่สัมภาระได้สบายๆ
ค่ะ
ไปปิกนิกกันได้ทั้งครอบครัว
จริงดูกว้างมาก
นะครับถ้าดูดีๆนะครับ กระจังหน้านี่คือเป็น kidney grille ที่เป็นแบบ big nose หรือจมูกรูปแบบใหม่ และที่สำคัญมันมีระบบ self healing ด้วย
คือยังไงคะ
self healing คืออะไร รูปกระจังหน้านี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าโดนหินกระเด็นใส่ ถ้ามันมีรอยเนี่ยครับ มันจะมีการเคลือบผิวด้วยตัวมันเองรอยนั้นจะหายไป
โอ้โฮคือเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่เหมือน magic เลยนะอันเนี้ย
ก็เรียกว่าระบบ ใช่ ใช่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 ครับ ก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับสำหรับการดูบำรุงดูแลรักษารถยนต์นะครับ เพราะเราบอกเลยคันนี้เนี่ย น้องมิสายจะงงแล้วราคาอยู่ที่เท่าไหร่ขายยังไง
ค่ะเท่าไรคะ
เราเปิดจองไปแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับ 6 นาทีหมดไปแล้ว 20 คัน อันนี้คือเปิดที่ราคา 5,990,000 ด้วย 5.99 ก็เป็นการตอบรับที่ดีของกระแสสังคมไทยครับกับรถยนต์ไฟฟ้า
แต่ถ้า
100% และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วชาร์จนานไหมกว่าจะเต็ม
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรถยนต์ที่ต้องการพลังงานไฟฟ้าสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชาร์จด้วยระบบไฟกระแสตรง ไฟกระแสตรงนี่ตามบ้านไม่ใช่นะบ้านเราเป็นกระแสสลับจะเป็นไปตามพวกอย่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอะไรเงี้ยหรือบางปั๊มน้ำมันที่เขาเริ่มมีแล้วนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาชาร์จประมาณสัก34นาทีจะได้0 ถึง 80% นะครับก็เรียกได้ว่าชาร์จวิ่งไปได้อีกนะครับประมาณ 400 โลใช่แต่ถ้าเกิดชาร์จบ้าน
ประมาณแบบ 400 อืม ค่ะ
นะครับชาร์จบ้านมันก็จะใช้ไฟกระแสสลับ3เฟส ก็จะใช้เวลาประมาณสัก 8-9 ชั่วโมงถึงจะเต็มก็คล้ายๆกับทุกวันนี้ก่อนนอนเราก็ชาร์จมือถือ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการใช้งานแล้วก็พฤติกรรมการใช้งานมันจะเปลี่ยนไปแต่อาจจะบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วถูกกว่าน้ำมันไหม ถ้าเทียบต่อกิโลนะครับเทียบต่อกิโลส่วนน้ำมันใช้กิโลละประมาณบาท50อันนี้จะใช้ประมาณครึ่งเดียว80
ค่ะ
ตังค์
อืม
นี่มันจะประหยัดไปมากเลยนะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของมลพิษมันก็จะช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไปได้ นะครับเรื่องอันนี้ก็เรียกว่าสำคัญมากเลยเพราะทางยุโรป ทางอเมริกาใช่เขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้มาพอสมควรนะครับ
ที่เขาให้ความสนใจกับในเรื่องนี้ ค่ะ สุดยอดมากๆเลยแล้วก็เห็นบอกว่ามีอีกตัวหนึ่งด้วยที่น่าสนใจ
ใช่ครับ ครับ รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นตัวแรกนะครับแล้วตัวท็อปของรถยนต์ไฟฟ้า 100% ก็คือ iX แล้วมีอีกหนึ่งรุ่นคือ iX3 ตัวนี้ราคาอยู่ที่
ค่ะ
5.9 ล้านอย่างเมื่อกี้บอกตัวนั้นอยู่ที่
ค่ะ
3,399,000 3.33 3.399 3.4 ล้านว่ากันเนี่ยประมาณนี้
อืม
ก็เรียกได้ว่าวิ่งได้ถึงประมาณ450กว่ากิโลต่อการชาร์จ 1ครั้งก็พอกันนะครับ
พอๆกันเลย
แล้วก็จริงๆเนี่ยเราใช้ต่อวันเนี่ยเราไม่เคย
ไม่ถึงอยู่แล้วเนาะค่ะ
ไม่ถึงอยู่แล้วต่อวันเราก็ใช้อย่างมากก็100กิโลอะถ้าบ้านไกลๆหน่อย นะครับหรือว่าบางทีอาจจะ2วันชาร์จครั้งหนึ่งก็ได้
อ
นะครับไม่ใช่ว่าวิธีการใช้พลังงานรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นที่ต้องการของสังคมมากขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
ืม ในอนาคตใช่ค่ะ
นี่คือช่องที่ใช้ใส่น้ำยา
นี้ ที่เช็ดกระจกแค่ตรงนี้เลย
ล้างกระจก ใช่ครับแล้วมันก็ปิด
สวยมาก
แค่นี้แล้วก็อันนี้อย่างที่บอกฮะลองจับดูก็ได้ฮะ
ๆเคลือบอุ๊ยคุณผู้ชมมันมี
มันจะเหมือนจะมีการสารมีเคลือบอยู่นะฮะถ้าเกิดว่ามีหินกระเด็นใส่อะไรเนี่ยมันก็จะมี self healing
อ๋อ
ช่วยประสานพวกนี้เนื้อกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วพวกนี้เป็นหนังแกะทั้งหมดนะครับ
ดูสิคุณผู้ชม หนังแกะเหรอคะ
มันน้องลองจับดูครับ เป็นไงครับ
อุ๊ยนิ่มมาก
พวงมาลัยจะไม่ใช่เป็นรูปวงกลมอีกต่อไป
อ๋อเป็นรูปหกเหลี่ยมเพราะอะไรคะในการจับมันจะถนัดกว่าด้วยไหมคะหนึ่ง
เป็นรูปหกเหลี่ยม ถ้าสมมุติเราเข้าไปนั่งเนี่ยพื้นที่ในการที่จะวางขาเราก็จะมากขึ้นถูกไหมฮะและที่สำคัญต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าเป็นระบบ autonomous driving หรือที่ระบบที่ให้รถขับเอง
ค่ะ
การเป็นรูปหกเหลี่ยมเราจะรู้ทันทีว่ารถเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาอยู่
เพราะว่าดูจากที่มุมอื
ใช่ดูจากมุมได้แต่ถ้าเป็นพวงมาลัยกลมๆเราจะไม่รู้เลยว่ารถกำลังไปทางไหนอยู่
ม ค่ะแล้วตรงแผงหน้าจอนี่ทำไมถึงต้องยาวขนาดนี้คะเก๋มาก
ครับ <laughs> นี่เรียกระบบ Cinematro เรียกแบบ panoramic นะครับของในตัว
ค่ะ
การเชื่อมต่อจอระหว่าง 2 จอ คือจอระหว่าง odometer ของคนขับนะครับ
ค่ะ
กับจอของผู้โดยสารนะครับ แต่ระบบทุกอย่างเนี่ยก็เป็นระบบ touch screen หมด
เป็นทัชสกรีน
นะครับ จะควบคุมไว้แล้วก็เชื่อมต่อกับระบบ My BMW App เพราะว่าในอนาคตแอปก็จะบอกได้ว่ารถเนี่ยเหลือพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถึงเมื่อไหร่ชาร์จ
เราก็จะได้ recheck จากในแอป
ใช่ครับ แล้วก็สามารถที่จะจิ้มไปที่แผนที่ว่าไปจุดไหนที่จะต้องใกล้จุดชาร์จที่ใกล้ที่สุด นะครับ มันก็ช่วยทำให้การใช้งานแล้วก็การดูแลรักษาเนี่ยมันง่ายขึ้น แล้วก็ปุ่มทุกอย่างเนี่ยจะเป็นระบบคริสตัลทั้งหมด
สวยมากๆเลยคือ
นะครับ ครับ
detail นี่คือให้ความใส่ใจมากๆเลยนะคะเท่าที่ดู
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นระบบ แล้วก็เป็นการเรียกได้ว่าคงเอกลักษณ์ความเป็นพรีเมียมของ BMW อยู่
สุดยอดมากๆส่วนตัวมิสไซชอบมากนี่ก็ยังเป็นคริสตัลเหมือนกันค่ะตัวปุ่มกดอะไรต่างๆนะคะเลื่อน
นะครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ และที่สำคัญเนี่ย อันเนี้ยทุกอย่างมันเป็นไฟฟ้าหมด
ค่ะ
แต่ถ้าวันหนึ่งไฟฟ้าเกิดสะดุด เรามีระบบเปิดประตูแบบ
อ๋อใช่ไหมเป็น manual เป็น manual เผื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆ
กลับไปสู่ยุคปัจจุบันใช่ ใช่ครับเผื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไรเราก็เปิดตรงนี้ได้
ค่ะ
นะนี่ก็คือความพิเศษของรถยนต์
ดีมากๆ
iX รุ่นใหม่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
ค่ะ
ด้วยคอนเซปต์ของการรักโลกนะครับ BMW ไม่ได้คิดแค่เฉพาะพลังงานไฟฟ้า แต่เราคิดถึงวัสดุที่ใช้รถทำรถคันนี้เนี่ยมันมีทั้ง reduce reuse
Reuse Recycle
recycle นะครับ เพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ทำมาจากวัสดุ recycle นะครับ ก็ทุกๆอย่างเนี่ยเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ BMW ก็จะคิดถึงเรื่องพวกนี้นะเพื่อป้องกันสภาพแวดล้อม นี่ก็คือ iX3
อันนี้ค่ะคุณผู้ชม
อันนี้จะเรียกว่าชาร์จไฟฟ้าแบบ Type 2 นะครับ
เรามาอยู่กันที่ iX3 แล้วนะคะ
ครับ จริงๆ อย่างเงี้ย อันนี้คือเต็มแล้ว อันนี้เต็มแล้วสีเขียวคือเต็มแล้ว
สีเขียวก็คือเต็มแล้ว
ถ้ายังชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีเหลือง
กี่ชั่วโมงคะ
ไล่มา คันนี้นี่ก็อยู่ประมาณ 8-9 ชั่วโมงอยู่กันครับ อยู่ที่ว่าถ้าเกิดไฟบ้านเนี่ยจ่ายกระแสออกมาประมาณกี่กิโลวัตต์ นะครับ แต่โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 8-9 ชั่วโมงก็จะเต็ม นะครับ
แต่คันนี้ก็คือจะมีการเปิดไม่ได้แบบ
ทุกอย่างธรรมดาใช่
อ่าฮะ
ก็จะไม่เหมือนตัว iX นะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับรถ X3 ที่เราเคยมีอยู่
อ๋อโอเค ก็คือจะเล็กลงมาหน่อยค่ะเพราะราคาก็ดั้มลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ ถูกมาใช่ครับ ใช่ครับ 3399 แต่ก็เป็นพลังงานไฟฟ้า 100% เหมือนกันวิ่งได้ประมาณ
อ๋อเหมือนกัน
400 กว่าโลครับ
แล้วอันนี้มันมีไฮไลท์ต่างจากที่มีตัวเดิมยังไงบ้างคะพี่จิมมี่
นอกจากเรื่องของพลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยแน่นอนครับในส่วนของเรื่องของการใช้วัสดุหรืออะไรพวกนี้ก็มีลักษณะคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับทาง iX อยู่เหมือนกัน นะครับแต่โดยส่วนใหญ่หลักแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยด้วย เรื่องของกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของ torque ถ้าน้องเข้าใจเกี่ยวเรื่องรถยนต์เนี่ยเรื่องของการอัตราเร่งหรืออะไรเงี้ยจะดีกว่ารถยนต์น้ำมันด้วยซ้ำไม่มี lag time ไม่มีอะไรพวกนี้ เรียกว่าเคยขับรถกอล์ฟไหมฮะ
อืม เคยค่ะเคย
เหยียบปุ๊บมาเลยแต่มันจะเงียบ
ไปเลยใช่ใช่ใช่
แต่รถยนต์ไฟฟ้าพวกนี้อันนี้หนึ่งคือเราใช้ระบบเสียง Synaptic ด้วยนะครับคือเป็นเสียงที่จะต้องมีใส่ไว้ในรถเพื่อป้องกันไม่ให้คนตาบอดเวลาข้ามถนนเขาจะได้ยินเสียงว่ารถกำลังมาเพราะไม่งั้นจริงๆรถยนต์ไม่มีเสียงมันจะมีเสียงแค่ล้อเหยียบไปกับถนนเบียดไปกับทรายอะไรแค่นั้นเอง
ค่ะ
แต่ด้วยความเงียบของมันทำให้ระบบที่ยุโรปจะต้องใส่เรื่องเสียงสังเคราะห์เข้าไป
มันจะออกมาเป็นลักษณะยังไงคะไอเสียง Cinematic
มันมาจากการประพันธ์ของฮันซิมเมอร์ซึ่งเป็นนักประพันธ์ในระดับที่ยุโรปนะครับแล้วก็เขาจะใส่เสียงเหมือนอวกาศนิดๆวู้อะไรพวกนี้ครับแต่คนก็เดินถนนก็จะได้ยินเพลินว่าอันนี้เราไม่ได้สามารถสตาร์ทได้ก็อาจจะยังไม่ได้ยินแต่ว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมของการรักโลกแต่ยังไงยังคงต้องเรื่องของความปลอดภัยต้องเน้นอันดับหนึ่งอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครอยากมาดูนะคะก็สามารถมาได้เลยเหลือเวลาอีก2วันเท่านั้นค่ะมาเจอพี่จิมมี่ได้เลยนะคะที่บูธนี้ค่ะ
ครับ 2 วัน ครับ ครับผมขอบคุณนะครับ
This is Off-Road Trophy.